เพราะคนที่มี mindset นั้นเขาจะเป็นคนที่คิดถูก เมื่อคิดถูกได้ก็จะกลายเป็นคนคิดบวก พอคิดบวกได้เขาก็จะกลายเป็นคนคิดสร้างสรรค์ หลังจากคิดสร้างสรรค์แล้วเขาก็จะขยับไปคิดแตกต่าง และเมื่อคิดแตกต่างได้เขาก็จะกลายเป็นคนคิดนวัตกรรม สวัสดีปีใหม่ 2564 แล้วครับ ผมเชื่อว่าพวกเราบางคนก็คงไม่อยากมีชีวิตที่ซ้ำซากจำเจอยู่เหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมครับ ยิ่งมาเจอกับภาวะโควิด -19 ที่ระบาดซ้ำสองเดือนแล้ว หลายคนบอกตรงๆว่าไปไม่เป็น ก็น่าเห็นใจนะครับ อันเนี้ยโดนกันทั่วโลกนั่นแหละ อาจเรียกว่าตายหมู่ก็ได้ครับ คราวนี้ก็ลองคิดดูสิฮะ ถ้าโควิดปิดจ็อบไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วบางคนยังสลบเหมือดอยู่อย่างนั้น ถ้าแบบนี้ก็อาจจะแสดงว่าปัญหาที่เราหนืดติดหนึบเนี่ย มันเกิดจากตัวเราเองซะมากกว่า ใช่ป่ะ วันนี้ก็เลยเอาวิธีการที่จะใช้แก้ไขเรื่องแบบเนี้ยเอามาฝากเพื่อนครับ ถ้าเราเคลียร์เรื่องแบบนี้ได้ชีวิตก็น่าจะดีขึ้นนะฮะหนึ่งก็คือเราต้องยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง สำรวจดูสิครับ ว่าเรามีจุดอ่อนอะไรบ้างที่คอยฉุดรั้งชีวิตไม่ให้เติบโตก้าวหน้า อย่างเช่น เป็นคนชอบผลัดวันประกันพรุ่งไอ้ประเภททำทันทีน่ะไม่มีกับเขาเลย หรือเก่งในเรื่องขี้เกียจ หรือเป็นคนคิดอะไรก็ไม่รอบคอบ ไม่โฟกัสในสิ่งที่ทำสำรวจดูนะครับ ควรเอามาแก้ไขเสียอย่าให้ติดเป็นนิสัย 2. ให้ใส่ใจกับคำว่าเรียนรู้เพิ่มขึ้น คือเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพิ่มทักษะ โดยเน้นที่รู้แล้วเอามาใช้ได้จริง จะได้เกิดดอกออกผลกับชีวิตนะฮะ ส่วนสิ่งที่รู้แล้วไม่เป็นประโยชน์ไม่ได้อะไรดีขึ้นน่ะ อย่าไปเสียเวลาเลยนะครับ เรื่องที่3ให้เราเห็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคว่านั่นแหละคือโอกาสของชีวิต โดดใส่เลยครับ ไม่ใช่โดดหนีนะฮะ หรือว่าคอยคิดที่จะทำงานที่มันง่ายๆ อันนั้นมันความคิดของจับกังฮะไม่มีสิทธิ์ที่จะโตเหมือนใครเขาหรอก 4. ให้เรายอมรับคำวิจารณ์ของผู้รู้ ก็เพื่อที่จะได้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ไม่ใช่ประเภทน้ำเต็มแก้วหรือว่าอีโก้สูง เพราะว่าถ้าใครเป็นแบบเนี้ยชีวิตก็หยุดอยู่กับที่ up level กับเขาไม่ได้หรอกครับ 5. เราต้องให้ความสำคัญสนใจในวิธีการที่จะทำให้เดินไปสู่เป้าหมายที่วางไว้นะฮะ บางคนเนี่ยนรกชัดๆเลย <laughs> เพราะดันไม่มีเป้าหมายกับเขานะสิ บางคนมีก็ดีแล้วนะฮะ แต่อย่ามัวมองผลลัพธ์ปลายทางที่หวังเท่านั้น เขาบอกว่าจงสนุกกับการทำงานสร้างเหตุที่ดีมีพัฒนาการ เราจะได้ถึงเป้าไวๆครับ 6. โลกเราในวันนี้เราต้องเน้นที่ทีมเวิร์คครับ รวมถึง connection ด้วย ดังนั้นนอกจากเรื่องงานแล้วการเพิ่มพูนความสัมพันธ์กับเพื่อน สร้างทีมประเภทช่วยกันทำแบ่งกันรวยอวยประโยชน์ร่วมกัน นี่แหละครับเทรนด์ของโลกวันนี้ฮะ และ 7 เรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการมี mindset ที่ดี เพราะคนที่มี mindset นั้นเขาจะเป็นคนที่คิดถูก เมื่อคิดถูกได้ก็จะกลายเป็นคนคิดบวก พอคิดบวกได้เขาก็จะกลายเป็นคนคิดสร้างสรรค์ หลังจากคิดสร้างสรรค์แล้วเขาก็จะขยับไปคิดแตกต่าง และเมื่อคิดแตกต่างได้เขาก็จะกลายเป็นคนคิดนวัตกรรม เห็นไหมฮะ มันจะขยับเลเวลไปในทางที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ดังนั้นชีวิตถ้าไม่อยากที่จะติดแหงกแป๊กอยู่กับที่ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์